สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในบูธ Ford นะครับ วันนี้เราก็ Live ไปแล้วหนึ่งรอบเนาะ วันนี้ก็จะ Live อีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นรอบที่ประกาศกับสื่อมวลชนนะครับ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็เห็นแจ้งว่าคิวของ Ford เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 โมงนะครับ ก็เดี๋ยวรอประกาศกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวพี่ต่อเขาจะขึ้นเวทีนะครับ แล้วก็พูดคุยกับสื่อมวลชน แล้วก็เปิดตัวนะครับว่ารุ่นที่นำมาโชว์เนี้ยก็จะเป็นรอบแรกนะครับที่ประกาศออกสื่อเลยนะครับโดยตรงจากบูธ Ford นะครับว่าเป็นตัว Special Edition ตัวใหม่ล่าสุดของเราตอนนี้นั่นเองนะครับ ได้ยินเสียงกันชัดไหมเอ่ย ครับ รอชมกันเลยนะครับ อีกไม่นานนะครับ ด้านบนของเราก็จะมีจอด้วยเนาะเป็นจอ LED นะครับ ด้านบน ชัดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะมุมนะครับ เห็นรถ Special Edition จอดด้านบนฟลอร์1คัน เป็นสีขาวมุกนะครับล้อแม็ก 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี wrap หลังคาอยู่ด้วยนะครับ เป็น wrap หลังคา สีดำมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ ตอนนี้ อยู่ไล่ประมาณ 2 นาทีนะครับ 2-3 นาทีเนาะแล้วเขาก็จะ ประกาศนะครับว่าจะแสดงที่บูธ Ford ของเรานั่นเองนะครับ มาแล้ว นะครับ เริ่มมีเสียงประกาศนะครับ นี้ก็อยู่ที่งาน Motor Show นะครับ ครั้งที่ 46 ของปี 25 นี้นั่นเองนะครับต้นปีเนาะ กับบูธ Ford นะครับตอนนี้เราก็จัดกันที่เมืองทองธานีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฮ3นะครับ Impact Arena เมืองทองธานี Impact Arena เมืองทองธานีฮ3นะครับของบูธ Ford เราก็อยู่ติดกับ บูธ ข้างเคียงเพื่อนบ้านของเรานะ PM กับ Zeekr นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เตรียม
เรียนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
ขึ้นงานแล้วนะครับ ตอนนี้ประกาศแล้วนะครับ
ขอเชิญชมการแสดงของบริษัทฟอร์ดได้ที่บูธ A2 ณ Challenger Hall 3ในเวลานี้ค่ะ
ของเราอยู่บูธ A2 นะครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
ก็ถ้าไลฟ์ดับไปไม่ต้องตกใจนะครับโทรศัพท์แบตหมด
ขอเชิญชมการแสดงของบริษัทฟอร์ด ได้ที่บูธ A2 ณ Challenger Hall 3 ในเวลานี้ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้ก็ประกาศบูธ A2 ของบูธ Ford นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
Attention please, attention please. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the presentation of Ford will be held at booth number 18,
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
Challenger Hall 3. All guests and press are invited to join us in line now.
รอชม ตอนเปิดตัวได้เลยนะครับวัน นี้
Thank you.
ใครอยากเข้างาน ถ้าใครอยากเข้างานนะคะ ทักหาเราได้เลย เรามีบัตรเข้างานให้ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เรามางานวันนี้วันแรกเนาะวันที่ 24 นะคะ แล้วก็ อีกครั้งคือวันที่ 29 แล้วก็ไปเดือนเมษาเลยค่ะวันที่ 2 4 แล้วก็
ご来場の皆様、
6 นะคะวันสุดท้ายคือวันที่ 6 นั่นเองค่ะ
並びに報道関係者の皆様へ、ただいま、フォードがチャレンジャーホール3 AD ブースにて展示を行って
ตอนนี้ก็ประกาศเสียงตามสายอยู่นะครับ
おります。どうぞご覧いただけますようご案内申し上げます。Geehrte Aufmerksamkeit bitte, sehr geehrte Gäste, meine Damen und Herren. Die Präsentation von Ford findet am Stand Nummer A2 Challenger Halle 3 statt.
ถ้าวันนี้ ใครอยากให้ เรา ถ่ายตัวไหนให้ดูเนี่ยก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับ
Wir laden alle Gäste und Pressevertreter herzlich ein, sich die Vorstellung jetzt anzusehen. Vielen Dank.
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วใครคอมเมนต์มาพี่วิมลบอก
ครับ พี่เปา ปังมากขอบคุณครับพี่เปานะครับพี่วิมลบอกว่าสวยมากขอบคุณครับ เจอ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  รถที่จอดอยู่ในงานเนี่ยมีทั้งหมดถึง15คันกันเลยนะครับมีทั้ง Everest Ranger นะครับ เยอะมากๆนะครับ มีรถที่แบบแต่งพิเศษจาก Ford ด้วย Ford X ARB เนี่ยก็มีมาให้ชมด้วยนะครับ Ranger Sport 4x4 และสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินด้านก็มีเหมือนกันสวยมากนะครับ ใกล้แล้ว สวัสดีครับ Hello
เป็นชาวต่างชาติ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่นุชนาบอกว่าพี่เอ็มน้องแป้ง FC ครับขอบคุณครับมาดูไปพร้อมๆกันเลยกับบูธฟอร์ดนะครับ ตอนนี้ มีสื่อมวลชนมากันเพียบเลยนะฮะ นี่ก็ จะเป็นการ เปิดบูธนะครับของบูธฟอร์ดของเราในวันนี้นะครับรอบสื่อมวลชนรอบแรกเลยนะครับ วันแรกของเราวันที่24นี้เนาะ
ก็จะได้ชมโปรโมชั่นไปพร้อมๆกันเลยนะคะเผื่อว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่จะได้ชมโปรโมชั่นของงานมอเตอร์โชว์นั่นเองนะ
ถ้าโทรศัพท์ดับไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าแบตน่าจะเหลือประมาณ 10% นะฮะ ถ้าใครอยากชมรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ก็ อยู่ในช่วงกำลังเตรียมรอสื่อมวลชนมากันที่บูธด้วยนะครับ แล้วก็ รอพี่ต่อนะครับคุณต่อขึ้นมาพูดบนฟลอร์นะครับ รถที่อยู่บนเวทีนะครับคันนี้คือรถรุ่น Everest Sport Special Edition นะครับคันที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ เมื่อต้นเดือนมีนานี้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Everest Sport ที่ มีชุดแต่งพิเศษมาจากโรงงานนั่นเองนะครับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ มีคลิปสีแดงอยู่เนาะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมี wrap หลังคานะครับ เป็น wrap หลังคาสีดำด้านนั่นเองนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะถ้าสีนี้นะครับ เปิดตัวมาก็เพิ่ม 12,000 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีเงินนะครับ สีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ ก็มีมาโชว์เหมือนกันแต่ว่าสีบรอนซ์เงินของเราตัวนี้แต่งพิเศษด้วย แล้วก็มี wrap สีด้านด้วยนั่นเองนะครับมาแล้วนะครับ ผู้บริหารมากันหมดแล้วนะครับ ครบแล้ว ใครที่สนใจเข้าชมงานนะครับ มาชมรถยนต์ Ford เนาะสามารถรับบัตรฟรีกับเราได้เลยนะครับ เรามาวันที่ 24 29 มีนาคม และวันที่ 2 4 6 เมษายนนั่นเองนะครับ มาเจอกับพวกเรา PM Ford แล้วก็มารับบัตรเข้างานได้นะครับ พร้อมฟังโปรโมชั่นดีๆได้เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ อยากทราบโปรรุ่นไหน สนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไล่ตอบให้นะครับ ใครสนใจโปรโมชั่นก็ทัก PM Ford มาได้เลยนะครับ โปรดีทุกรุ่นแน่นอน รอสักครู่นึงนะครับ รถที่โชว์ในงานเนี่ยมีทั้งกระบะแล้วก็ ตัวเอเวอเรสต์เนาะแต่ว่าตัวกระบะเนี่ยเราจะไม่ได้มีตัว Open Cab มาโชว์นะครับ ถ้าใครสนใจ Pro Open Cab เราก็มีนะ XLS นะครับราคาพิเศษ 599,000 บาท แต่ว่าโปรเนี้ยสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคมเท่านั้นเองนะครับ จะไม่ได้สุดไปถึงงานมอเตอร์โชว์ที่จบวันที่ 6 วันที่ 7 เนาะแต่ว่า ของเราเนี่ยจะสิ้นสุดโปร 599 วันที่ 30 มีนานะครับ 30 31 มีนามาแล้วนะครับ เพลงเปลี่ยนละ
Ford พร้อมมอบประสบการณ์เหนือระดับ กับสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์ ที่อัดแน่นด้วยสมรรถนะอันเหนือชั้น และเทคโนโลยีอัจฉริยะ เชื่อมต่อกับทุกไลฟ์สไตล์ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างลงตัว
มาแล้วครับ ก็รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับจอด้านบนก็จะมีการเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นจอแสดงภาพด้วยนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าอยากเจอกับพวกเรา PM Ford นะครับเราก็มาวันที่มาชมโปรถฟอร์ดนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คุณรัฐการจูตเสนกรรมการผู้จัดการฟอร์ดประเทศไทยให้เกียรติขึ้นบนเวที
มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ ในปีที่ผ่านมานับเป็นอีกปีที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยประสบกับความท้าทายอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด ฟอร์ดยังคงตำแหน่งยอดขายที่ดีที่สุดอันดับ 3 ได้อย่างเหนียวแน่นในปี 2567 ทั้งใน segment รถกระบะและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ โดยความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากการที่เราตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของ XLS รถกระบะ4 ประตูยกสูง
โอเคผมซูมให้ดูนะ
หรือการร่วมมือกับ RMA เพื่อสร้างสีสันให้กับตลาดรถกระบะด้วย Ford Ranger พร้อมชุดแต่ง MSRT
ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ
สุดยอดรถกระบะสไตล์ racing และกิจกรรมทางการตลาดที่ให้ลูกค้าได้
ขอลองฟังเสียงสักครู่นะครับ
ประสบการณ์การขับขี่ และ Ford ยังมีตัวเลือกที่หลากหลายสำหรับรถกระบะ 4 ประตูขับเคลื่อน 4 ล้อที่เป็นตัวจริงด้วยความแกร่งและดุดันในทุกเส้นทางตอบทุกโจทย์ความต้องการของลูกค้าทั้ง on-road และ off-road ในส่วนของรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ความสำเร็จจากการเปิดตัว Ford Everest Platinum เครื่องยนต์ 3 ลิตร V6 ที่ได้รับความสนใจจากลูกค้าอย่างล้นหลาม รวมถึงการนำเสนอราคาที่เข้าถึงได้ อย่างเช่น Everest 10 ทำให้ปีที่แล้ว Ford Everest สามารถเพิ่มส่วนแบ่งการตลาด ขึ้นมาอยู่ที่ 21.6% นอกจากความแข็งแกร่งด้านผลิตภัณฑ์แล้ว Ford ยังคงมุ่งมั่นรักษาประสบการณ์ของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง
สะดวกมั่นใจประทับใจ นะฮะ